สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะ วันนี้ Pick a Card ของเราเนาะก็น่าจะเป็นหัวข้อที่ดึงดูดความสนใจทุกคนเข้ามาไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะสำหรับคนโสดทั้งหลายคลิปนี้เอาใจสุดฤทธิ์เลยนะคะ หรือจะไม่โสดก็ได้ไหมก็ได้นะ เพราะว่าเราจะมาดูเรื่องของความสนใจของคนภายนอกกันนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้ใครกำลังสนใจเราอยู่นะคะ สนใจในที่นี้เราไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของชู้สาวอย่างเดียวด้วยนะ เรามองว่าเราจะได้รู้ว่า ตอนนี้เราทำตัวยังไง มีใครสนใจแล้วเขามองเรายังไงอยู่อะไรประมาณนี้ ถือว่าเป็นคลิปแบบว่า guideline และก็แนะนำเหมือนเดิมเลยสำหรับช่องแม่หมออลิสคนนี้นั่นเองนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะอลิสฝากติดตามกันนิดนึงเนาะกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ดูไปเพลินๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันอีกทางหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เรามากับไพ่2สำรับนะอลิสขอแนะนำไพ่ที่เราจะใช้วันนี้กันก่อน เราจะใช้ตัว Tarot นะคะ Tarot of the Sweet Twilight นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้มานานแล้ว มาจับคู่กับ Law of Attraction Tarot นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราชอบมาก ต้องบอกว่าชอบมากเลย ก็จะเอามาดูกันว่าคุณนะคะมีเสน่ห์ยังไงด้วย แล้วก็คนที่เขาสนใจเนี่ยเขาสนใจแบบไหน แล้วก็สังเกตยังไงนะคะ กติกาง่ายๆในการเล่น Pick a Card ของลิสคือ ทุกคนต้องทำสมาธิและคิดถึงตัวเองให้เยอะที่สุดนะคะ คิดถึงเสน่ห์แล้วก็ตั้งคำถามให้ชัดเจนนะสำคัญมากนะ ตั้งคำถามให้ชัดเจนพร้อมต้องหลับตาลงด้วยนะคะ ตั้งคำถามได้เลยค่ะว่าตอนนี้กำลังมีใครสนใจเราอยู่หรือเปล่านะคะ ถามอย่างนี้วนไปพอลิสบอกว่าลืมตาคุณก็ลืมตาเลือกไพ่ได้เลยนะคะโอเค ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วขอให้ทุกคนหลับตาทำสมาธิและพร้อมตั้งคำถามในใจได้เลยค่ะ พร้อมนะคะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่ 1 นะคะ คุณเลือกไพ่ Sweet Twilight ทั้งหมดเลยนะ สิ่งแรกที่อลิซจะอ่านก่อนก็คือเสน่ห์ของคนกลุ่มที่ 1 นิดนึงเนาะ เราจะดูว่าใครสนใจเราขนาดไหนเนี่ย เราต้องรู้ตัวเองด้วยนะว่าตอนนี้เรา action ยังไง และเสน่ห์ดึงดูดของเราเป็นยังไงนะคะ มาดูใบแรกกันนิดนึงค่ะ ต้องบอกว่าไอ้ตัวเสน่ห์เนี่ยอลิซรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์อยู่นะ แต่ด้วยที่ตอนนี้คุณอาจจะมีความแบบรู้สึกที่ค่อนข้างหมองๆหน่อย down ๆหน่อยนะ อาจจะเครียดเรื่องงานเรื่องเรียนของตัวเองอยู่ หรือบางคนเนี่ยเพิ่งเลิกกับแฟนหมาดๆหรืออาจกำลังรู้สึกว่าอกหักอะไรกับใครสักคนมา อะไรก็ได้ที่มันทำให้คุณรู้สึกหมองนะคะ ดังนั้นในตัวเสน่ห์เนี่ยมันมองว่ามันน้อยมากๆเลยที่เราเป็นอยู่ด้วย อีกเรื่องนึงน่าจะเป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกของคนกลุ่มที่1ด้วยค่ะ ในส่วนตอนนี้คือคุณเองอาจจะยังไม่ได้สนใจอะไรใหม่ๆ ไม่ได้สนใจสิ่งใหม่ๆเลย คุณกำลังวนเวียนอยู่กับเรื่องราวเก่าๆเนาะ อาจจะเป็นคนคุยเก่าก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอลิสมองว่าเกี่ยวหมดเลยนะ เพราะตอนนี้มันเหมือนหลายๆเรื่องมันเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องของต่างๆที่มันแบบเขาเรียกความคาดหวังของคุณเอง อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องของที่บ้าน น้องๆบางคนอาจกำลังมีปัญหากับใครบางคนอยู่ แต่ณตอนนี้เรามองว่าไอ้ตัวเสน่ห์ทั้งหมดมันก็เลยมาจาก inner ของเราที่เราแสดงออกมาด้วยนะคะ ความหม่นหมองหรือแม้จะเป็นความแบบไม่เข้าใจตัวเองตอนนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกดาวน์ลงๆ บางทีเนี่ยใครที่เขามองเราเข้ามาเนี่ยเขาก็มองเราไม่ออกว่าเรารู้สึกยังไงกันแน่ หรือเราเก็บอาการอะไรอยู่ หรือเรากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ขนาดคนใกล้ตัวก็อาจจะยังจับความรู้สึกของคนกลุ่มที่1ไม่ได้เลยว่าตอนนี้สรุปแล้วคุณเป็นอะไรนะคะ ในความสนใจในเรื่องของความรักหรืออยากมีใหม่หรืออะไรประมาณนี้กลุ่มที่1ก็ยังมองอยู่นะ ก็ไม่ได้บอกปิดกั้น แต่มันเพียงแค่ว่ามันไม่ได้โฟกัสจริงๆมากกว่าว่าเราจะรู้สึกอะไรกับใครได้ไหม หรือถ้ามีใครมาสนเราตอนนี้เราจะไปได้จริงๆหรอ เพราะเราก็ยังมีความรู้สึกว่าคนที่สนใจเราอยากให้เป็นคนที่เราสนใจเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าใครก็ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ เสน่ห์มันก็เลยดูไม่ได้ดึงดูดคนใหม่ๆมากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเรามาดูลักษณะของคนที่เขาสนใจคุณเนี่ยมันจะไปอยู่ในลักษณะแบบไหนนะ แต่ถามว่ามีไหมนะ อันนี้ต้องบอกว่า มันมีค่ะ คนที่สนใจของคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของความห่วงใยมากกว่านะคะ อาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวนะคะ ใกล้ตัว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอลิคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณเองอาจจะคาดไม่คิดถึงว่า เฮ้ย เขาต้องมาคิดถึงเรา เขาจะมาสนใจเรา หรืออาจจะเป็นคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะปล่อยผ่านอะ คุณแทบจะไม่ได้ใส่ใจเลย ลักษณะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่ารุ่นพี่นะคะ เป็นคนมากกว่าซะเป็นส่วนใหญ่ที่กำลังสนใจเรา หรือกำลังห่วงใยเราอยู่ มีความเอ็นดูเราอยู่ อาจจะด้วยที่อย่างที่บอกไปว่าเรามีหลายเรื่องที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ เรากำลังอารมณ์ไม่ดีไม่ค่อยนิ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยได้อยู่ในความสนใจแบบห่างๆนะ ยังดูไม่ได้ดึงดูดอะไรเยอะ แต่ลักษณะคนนี้ค่ะค่อนข้างเป็นคนที่ดีนะ คนที่สนใจคุณอยู่ไม่ใช่คนเลวร้าย ไม่ได้เข้ามาเพื่อทำร้ายอะไรเรานะคะ เป็นความห่วงใย เป็นความสนใจในเรื่องของความเป็นห่วงอย่างเดียวเลย อลิซพูดแต่เรื่องห่วงใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าถามว่าเชิงชู้สาวไหม เชิงความรักไหม มันเป็นเรื่องของการต่อยอดเนาะ เพราะลักษณะของคนเนี้ยเขาไม่ได้เป็นคนที่เร่งรีบหรือเป็นคนที่เร็วค่ะ เป็นคนเฉยๆ เป็นคนเชื่องช้านะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นจุดศูนย์กลางของใครมากกว่าประมาณนั้น อาจจะเป็นคนที่มีความเก่งด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าอบอุ่นในอีกทางหนึ่งแน่ ทีนี้เราสังเกตยังไงล่ะ นะคะ อลิซเสริมให้ไปนิดนึงว่าคุณจะสังเกตกับคนคนนี้ยังไง คนคนนี้ค่ะอยู่ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลตัวคุณเองนะแล้วก็เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงอย่างที่บอกไปว่าหลายครั้งที่เราพยายามจะรู้ว่าคนไหนสนใจเราเนี่ยคุณกลับเป็นคนที่เขาจะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงแล้วก็คุณคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยคนแบบนี้เหรอจะมาสนใจฉันคนแบบนี้เหรอที่จะมา รู้สึกอะไรกับฉันอะไรประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่มันเป็นการดึงดูดให้มาอยู่ในวนเวียนในเรื่องเดียวกันมากกว่ามันอาจจะเป็นโมเมนต์หนึ่งที่แบบว่า เป็นความห่วงใยแล้วก็เป็นความสนใจในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะแต่ต้องถามว่าเป็นการต่อยอดได้ไหมกับเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักถ้าคุณกำลังโสดอยู่ตอนนี้คนคนนี้จะใช่เป็นคนที่เข้ามา healing คุณหรือจะเข้ามาเป็นคนที่แบบคนเคียงข้างหรือมาเป็นแฟนเนี่ยอะไรก็ต้องบอกตรงๆว่าคนคนนี้มันยังเป็นเชิงในมิตรภาพมากกว่ายังไม่ใช่เชิงชู้สาวขนาดนั้นยังเป็นความสนใจในแบบที่เป็นห่วงอย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นเพื่อนของเราแหละที่สนใจเรามากที่สุดนะตอนนี้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นรุ่นพี่ของเราหรือเป็นคนที่เราเคารพก็ได้เหมือนกันนะคะเป็นความสนใจแบบนั้นเพราะบอกแล้วว่าตัวตนของคนกลุ่มที่1ตอนนี้มันเป็นเรื่องของความคิดที่แบบว่าเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเสน่ห์มันก็เลยไม่ได้ดึงในเชิงของแบบความเป็นชู้สาวเชิงรักแรกพบอะไรขนาดนั้นนะคะหรือถ้าคุณกำลังคิดถึงใครอยู่นะว่าคนนี้เขาจะมาสนใจอะไรเราไหมน่ะมันก็ยังมองว่ายังไม่ใช่คนที่คุณคิดถึงนะคะเพราะว่าตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคนกลุ่มที่1ยังไม่เหมาะสมกับเรื่องของความรักนะคะหรือไปมองในเรื่องของความฟุ้งความมโนอะไรอย่างเงี้ยอลิสอาจจะต้องช่วย drop ค่ะเพราะใบสุดท้ายเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณเองเนี่ยพยายามที่จะลืมเรื่องอะไรเก่าๆอยู่แล้วก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนอะไรในสิ่งที่คุณอยากจะเปลี่ยนแต่มันอาจจะยังเปลี่ยนไม่ได้แล้วคุณเองก็ยังรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นคำถามมันยังดู คิดไปคิดมาคิดวนเนาะยังเฝ้ารอหรือเฝ้ารักหรือเฝ้าอะไรกับเรื่องเดิมๆดังนั้นถ้าคุณต้องการที่จะมีใครหรือมีความรักครั้งใหม่สิ่งที่ไพ่แนะนำได้คือเราต้องมองหาสิ่งใหม่ๆถ้าสิ่งเดิมๆมันดีอยู่แล้วเราก็เพียงแค่ทำให้มันดีกว่าเดิมแต่ถ้าใครค่ะตอนนี้อยู่กับสิ่งที่รู้สึกเป็น negative มันยังไม่ได้ดียังไม่ได้ช่วยอะไรเรามากแนะนำให้แบบว่า เขาเรียกว่าไงอะแนะนำให้เราไปมองหาสิ่งใหม่ๆหรือทำอะไรที่มันดูแบบ fresh กว่านี้สดใสกว่านี้เนาะพยายามแบบรู้แหละว่ามันหมองรู้แหละว่าเหนื่อยนะตอนนี้คืออลิเข้าใจเนาะเราก็แตะไหล่ตัวเองแล้วเราก็พยายามที่จะต้องแบบ push up ตัวเองขึ้นมาเป็นไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคนกลุ่มที่1เยอะๆเลยนะคะจับมือกันนิดนึงนะมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในเรื่องของแบบว่าเรา deep เรื่องอะไรแบบมันเหมือนแบบเป็นการระบายส่วนหนึ่งเนาะอลิคิดว่าเพื่อนคนไหนที่เขามาอ่านคอมเมนต์เขาอาจจะมาให้กำลังใจฝึกการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นการให้พลังบวกต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับคนกลุ่มที่1เหมือนกันดังนั้นในตอนช่วงระยะเวลานี้เนาะตอนนี้ยังไม่มีใครสนใจคุณในเรื่องของความชู้สาวแต่เป็นความสนใจในด้านของความห่วงใยแล้วก็เป็นเรื่องของความปรารถนาดีค่ะ confirm ประมาณนี้ได้เลยนะสำหรับกลุ่มที่1ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามอลิสนะคะแล้วก็ขอบคุณด้วยที่กดไลค์กดแชร์กันยังไงก็มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ไปละค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะ คุณเลือกไพ่แบบสลับกันแบบนี้เนาะ มีทั้ง Law of Attraction และก็มีทั้ง Sweet Twilight นะคะ มาดูอย่างแรกเลยที่อลิซจะอ่านเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของตัวตนคนกลุ่มที่2 บวกกับเรื่องของเสน่ห์ตอนนี้นิดนึง ว่าตอนนี้คนมองคุณยังไงอยู่ แล้วก็เสน่ห์ของคุณมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใบแรกสิ่งที่รู้สึกได้เนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของความแบบ ช่วงนี้กลุ่ม2มีเสน่ห์ แล้วพูดง่ายๆนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นเสน่ห์ที่คุณก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นความมีเสน่ห์โดยที่ไม่ต้องบังคับ มันมาด้วยความเป็นธรรมชาติ แต่ไอ้ความมีเสน่ห์ของคุณนี้มันก็ยังเป็นในเรื่องของ เขาเรียกดาบสองคมนิดนึงเนาะ ความมีเสน่ห์มันเป็นเรื่องของแบบ บางทีมันก็ดูโดดเด่นเกินไป ไอ้ความสนใจอะไรเงี้ยมันก็จะดึงดูดเข้ามานะคะ เป็นเรื่องของความแบบว่ามีออร่า มี power นะคะ ช่วงนี้คุณทำอะไรแล้วรู้สึกเป็นตัวเองมากๆเลย รู้สึกทำอะไรแล้วรู้สึกแบบ <tsk> มันมีพลัง คุณรู้สึกได้หรือเปล่า แล้วก็ทำอะไรมันคิดอยู่เสมอว่าเราจะต้องแบบว่าดีที่สุด ไปให้สุด อะไรอย่างเงี้ย มันแบบ อลิคิดว่าคนกลุ่มที่2มีอยู่ไม่นิ่งเลยนะ เป็นคนที่อยู่ไม่นิ่ง และเป็นคนที่ฉะฉาน เป็นคนที่เต็มที่กับทุกๆอย่างนะคะ มีอะไรออกหน้าออกตาหรือไปช่วยเหลือใครอะไรอย่างเงี้ย คนกลุ่มที่2ก็จะสามารถที่จะไปไกลไปคนแรกอะไรอย่างเงี้ยก่อนเลยเหมือนกัน ทำให้คนที่มองเราเข้ามาเนี่ย เขาก็มองว่า 1 เราก็อาจจะเป็นเหมือนดวงอาทิตย์อะค่ะ เข้าใกล้มากๆก็ร้อนเกินไปอะไรประมาณเนี้ย อยู่ไกลๆก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย คุณเองอาจจะแบบต่อให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ขนาดไหน คุณก็อาจจะเป็นคนที่มีกำแพงนะคะ เสน่ห์ของคุณมันเลยมองได้ว่าเป็นมีทั้งข้อดี แล้วก็ข้อเสียด้วย ถามว่าดึงดูดไหมช่วงนี้ ก็มีความดึงดูด แต่ก็ยังมีความที่ทำให้คนที่เขามองเข้ามาเนี่ย มีความไม่กล้า มีความเกรงนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราเนี่ยนะมีเสน่ห์ มันก็เกิดคำถามกับคนกลุ่มที่2ได้เหมือนกันว่า เราเหรอ มีเสน่ห์เหรอ ใช่เหรอ ออร่าเหรอ พลังเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันถามตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วหลายครั้งที่คนกลุ่มที่1แบบว่าไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเอง มันก็ยังเป็นอีกด้านหนึ่งที่ทำให้คุณแบบดูน่ารักดีเนาะ ดูมีความแบบเป๊ะๆ เป็นแบบว่าสายแบบปั่นๆ ป่นๆ อะไรประมาณเนี้ย ก็มีเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นคนไม่นิ่งไง พอไม่นิ่งแล้วไปทำนู่นทำนี่ มีความแบบว่าผิดพลาดเล็กผิดพลาดน้อย มันน่ารักไปซะหมดเลยนะคะ ก็ดีใจด้วยว่าเสน่ห์ของคุณกำลังมา ช่วงนี้จะทำอะไรก็รีบทำแล้วกัน เพราะว่าในช่วงของการดูไพ่เนาะ หรือเวลาคุณมาดูคลิปเนี่ย ยังไงมันจะมีเวลาประมาณสักช่วง 2-3 เดือนนะคะ จากนั้นคุณค่อยมาดูใหม่กลับมาดูใหม่กับคลิปนี้ก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นเรามองว่าตอนนี้เสน่ห์ของคุณมันอยู่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงว่าแล้วคนแบบไหนที่กำลังสนใจเราอยู่นะคะ สิ่งแรกที่เห็น ถ้าบอกว่าความสนใจของคนคนนี้หรือลักษณะของคนคนนี้มองได้ว่าเขาก็โดดเด่นไม่แพ้คุณเหมือนกันค่ะเขาพยายามที่จะทำอะไรที่มันดูเทียบเท่ากับคุณแสดงออกคล้ายๆกับคุณนะคะหรือว่าอยู่ในจุดที่ใกล้ๆกับคุณนั่นแหละไม่ใช่บอกว่าอยู่ใกล้กันในระยะทางนะแต่เป็นเรื่องของความแบบมีเสน่ห์คล้ายๆกันคนคนนี้ลักษณะเขาก็มีเสน่ห์นะคะอีกอย่างหนึ่งคือเขามองว่าคุณเองอ่ะมันดูแบบดึงดูดนะคะและอีกอย่างเนาะคุณก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยน่าดึงดูดด้วยเช่นเดียวกันอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะคะหรือเป็นคนที่คุณมองหรือมองอยู่อ่ะไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะแต่ถามว่าเขาจะสนใจกลับมาไหมอันนี้เลยต้องบอกว่าลักษณะของความสนใจเนี่ยมีสูงด้วยแต่มันก็ไม่ใช่คนคนเดียวเหมือนกันเพราะคนที่กำลังสนใจของกับคุณอยู่ตอนนี้มันดูแบบเยอะแล้วก็มีหลายแบบมากลักษณะก็ดูแบบว่าเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบติดๆหรือเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นคนที่จริงจังนะคะไม่ค่อยตายตัวก็แปลว่าคนกลุ่มที่2ค่ะคนที่กำลังสนใจคุณเนี่ยมีหลากหลายแปลว่ามีมากกว่า1คนนะคะสนใจกับคุณในเชิงไหนล่ะความสนใจก็คือความอยากเข้าหานะคะอยากจะเรียนรู้ในตัวคุณอยากจะได้แบบสัมผัสอะไรกับคุณหรือแม้แต่เป็นการที่จะเข้ามาจีบคุณก็ได้เหมือนกันใครที่กำลังแบบว่ากำลังคุยกับคนคนหนึ่งอยู่แล้วก็มีตัวละครเนาะแต่ว่ามาดูวันนี้แล้วเราอยากรู้ว่าเป็นใครไหมมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เราไม่ได้คิดก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราสนใจเขาอยู่นะคนนี้แน่ๆไหมน่าจะเป็นลักษณะที่คุณก็รู้จักเขาและคุณก็สนใจเขาอยู่เหมือนกันแปลว่าเขากำลังสนใจคุณกลับมานะคะเพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้มันมาเป็นตัวยืนยันว่าสิ่งที่คุณกับเขานะคะลักษณะการสังเกตว่าคนคนนี้เป็นคนไหนใกล้หรือไกลอะไรประมาณนี้คนคนนี้เคยมีโมเมนต์ร่วมกับคุณแล้วนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะอาจจะเป็นคนที่เคยเจอกันนะคะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะอาจจะไม่ได้รู้จักกันมากนะอาจจะเป็นแค่เพิ่งรู้จักเลยเพิ่ง make friend เลยแล้วก็หายกันไปอะไรประมาณนี้แต่อยู่ๆก็นึกถึงนะคะเป็นการกลับมาคิดถึงเรานะหรือบางทีเป็นคนที่เราอยู่ด้วยใกล้ๆแล้วก็มีโมเมนต์ร่วมกันอยู่แต่ก็ยังเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณสนใจเขาเขาเนี่ยเหรอจะสนใจเราต่างคนต่างแบบคิดเหมือนกันนะคะต้องบอกเป็นคนที่คิดเหมือนกันเป็นคนที่คล้ายๆกันน่ะสนใจคุณอยู่กับคนกลุ่มที่2แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทั้งหมดเลยนะไพ่เนี่ยมันแสดงในตัวตนของคนกลุ่มที่2กับบวกกับคนที่คุณกำลังสนใจเนี่ยมันดูแบบว่ามันต้องมีโมเมนต์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าใช่หรือไม่ใช่หรือมีการตัดสินหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนของคุณก็ได้หรือเป็นคนที่เคยมีสถานะใดกับหนึ่งของคุณมาก่อนแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นอีกสถานะหนึ่งก็เป็นได้เหมือนกันนะคะจะเป็นคนในอดีตได้ไหมเป็นไปได้แต่ไม่ใช่อดีตที่ไกลแน่นอนจะเป็นคนที่เพิ่งเคยเจอมานะคะอาจจะเป็นช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมาช่วง1เดือนที่ผ่านมาเคยเจอกันแต่สุดท้ายก็ ห่างกันไป แต่ก็มาเจอกันอีกทีอาจจะเป็นทางโซเชียลนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของแบบคนแนะนำหรือเขารู้จักกับคนของเรา เป็นไปได้หมดกับคนที่เข้ามาสนใจกับคนกลุ่มที่2แต่ต้องบอกว่ามันมามากกว่า1ดังนั้นเราต้องมาแยกกันต่อค่ะว่า แล้วคนกลุ่มที่2จะเลือกยังไง เพราะว่าเลือกผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ ถ้าเราเลือกคนที่ใช่ เราก็รู้สึกว่าแบบสบายไป แต่ถ้าเราไปเลือกคนที่เรารู้สึกว่าแค่ฉาบฉวย แค่รู้สึกดี แค่อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังความรู้สึกของคนกลุ่มที่2เหมือนกัน เพราะอะไร อลิสขอย้อนไปที่ใบแรกให้กับคนกลุ่มที่2เนาะ เพราะตัวคุณเองยัง control อารมณ์ตัวเองหลายๆอย่างไม่ค่อยได้ แล้วก็ทำให้คุณเองยังรู้สึกว่าเราเนี่ยนะมีเสน่ห์หรือเราไม่มั่นใจในตัวเอง หรือคุณก็สามารถเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองได้เช่นเดียวกัน เป็นคนมีเสน่ห์แบบไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้นะ เป็นความสนใจขอสรุปให้ละกันกับคำตอบก็คือว่ามีคนกำลังสนใจคุณอยู่และมาในเชิงของความรัก ความแบบว่าอยากจะศึกษาต่อ อยากจะเรียนรู้ อยากจะเข้ามารู้จักคุณมากขึ้น ดังนั้นค่ะ ลองเปิดใจแล้วก็ลองแบบว่าพูดคุยดู หรือเป็นการแบบว่าคุยก่อนเป็นเพื่อนก็ได้ คุณจะไม่จำเป็นต้องรีบคิดหรือรีบร้อนอะไรนะ ถ้าใครเหงามากๆ ระวังเจอกับดักความเหงาของตัวเองละกันนะ เตือนไว้แค่นี้แหละค่ะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับคนกลุ่ม2นะคะ หวังว่าคุณจะได้เจอคนนั้นของคุณเร็วๆนะคะ ยังไงขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามอลิสมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า วันนี้ก็บาย สำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่3นะคะ คุณเลือก Law of Attraction ทั้งหมดเลยนะ มาดูกันนิดนึงค่ะว่าตอนนี้คนกลุ่มที่3มีเสน่ห์มากน้อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็แบบว่าคนเขามองคุณมายังไง คุณเป็นคนยังไงอยู่นะ ช่วงเวลานี้นะ มันอาจจะอยู่ในช่วงเวลา 2-3 เดือนเนาะกับ timing ของคลิปนี้ ดังนั้นเนี่ยใครมาดูนะมันเป็น timeless คุณสามารถดูเวลาไหนก็ได้ค่ะ แต่เมื่อคุณดูแล้วนับจากวันที่ดูไปสัก 2-3 เดือน ดูซิว่าความสนใจของคุณตอนเนี้ยหรือว่าเสน่ห์ของคุณตอนเนี้ยเป็นอย่างไรบ้างนะ กลุ่มที่3เองอลิต้องบอกว่ามีหลายอย่างนะที่เลยคิดว่าคนกลุ่มที่3เป็นคนที่กลุ่มที่โดดเด่นที่สุดนะคะเสน่ห์คุณเนี่ยโดดเด่นที่สุดเลยใน3กลุ่มนี้แล้วก็เป็นเสน่ห์ที่มาจากความเก่งกาจของคุณมากับสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณไม่รู้ตัวหรอกว่าคุณกำลังสร้างเสน่ห์อยู่แล้วก็สร้างความโดดเด่นให้คนมองหาหรือมองเข้าหามานะคะเลยทำให้ความรู้สึกของคนอื่นที่มองเราเข้ามาเนี่ยเราเป็นคนที่มีความโดดเด่นเราเป็นคนที่แบบ ถ้าพูดง่ายๆก็ยังมีความ unique เป็นของตัวเองด้วยมีความติสต์มีความไม่นิ่งนะคะแล้วก็มีความแบบสวิงไปกับอารมณ์หลายๆอย่างเป็นคนหลายอารมณ์ด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่ control อะไรตัวเอง ไม่ค่อยได้ แต่สนุกกับการใช้ชีวิตและมีไลฟ์สไตล์ที่เท่นะคะ และไลฟ์สไตล์ที่เสน่ห์ คุณไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าตอนนี้คุณกำลังมีเสน่ห์ หรือจากที่ฟังอยู่แล้วแบบ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าอลิสอะไรเงี้ย ลองไปลองเลือกไพ่ใหม่เนาะ ถ้ายังเป็นกลุ่ม3เนี่ย จงเชื่อได้แล้วว่าตัวเองอะเป็นคนมีเสน่ห์เด้อนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ หลายๆครั้งที่คนกลุ่ม3ที่ไม่เข้าใจตัวเอง คือเราทำอะไรปกติเนี่ยแหละ เราเป็นธรรมชาติของเรานั่นแหละ แต่มันมีเสน่ห์ใช่ไหม มันมีเสน่ห์คนมองเข้ามาใช่ไหม ดูมีคนสนใจใช่ไหมคะ แต่คนที่สนใจกับคุณจริงๆกับหัวข้อนี้นะคะ ถ้ามันจะมาในแบบไหนหรือลักษณะแบบไหนเนี่ย อลิต้องบอกว่าคนที่สนใจกับคุณน่ะมันมาแบบฉาบฉวยกับสิ่งที่คุณทำนะคะ มันก็เลยมองง่ายๆว่าเฮ้ยเป็นกลุ่มที่โดดเด่นที่สุด เป็นกลุ่มที่มีคนสนใจมากที่สุด แต่สนใจกับสิ่งที่เราทำ แต่ไม่ได้สนใจที่จะเข้ามาเพื่อจะแบบอะไรบางอย่างกับเรา เพราะว่าคนกลุ่ม3ทำให้คนน่ะเกรงและก็กลัวอยู่ด้วยนะคะ ถ้าสมมติเป็นเพศตรงข้ามเนี่ยเขายังรู้สึกว่ากลุ่ม3เองเนี่ยเป็นคนที่ยังเข้าถึงยาก คุณมีโลกของคุณ คุณมีโมเมนต์ของคุณนะคะ ลักษณะของคนที่สนใจคุณเนี่ยก็เลยเป็นคนที่แบบว่ามองอยู่ไกลๆนะคะ เป็นคนที่ไม่กล้าอะไรเลย เป็นคนขี้อาย เป็นคนแอบหรืออารมณ์ประมาณแอบปลื้มแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนั้นมากกว่านะ ลักษณะของคนที่เข้ามาสนใจกับคนกลุ่มที่3 แต่ทั้ง2อันนะอลิต้องบอกว่ามันไม่ใช่ข้อเสียนะ แต่มันเป็นเรื่องนึงที่อลิคิดว่ามันเป็นกับดักของคนกลุ่มที่3แหละว่าเสน่ห์ของเราถ้าสมมุติเราโสดอยู่แล้วเราอยากมีใครสักคนเนี่ยตอนนี้พยายามที่ต้อง drop เสน่ห์โอ้โห พูดอย่างนี้ก็ดูยากเหมือนกันนะ drop เสน่ห์หรือ drop ยังไงนะคะเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอลิคิดว่าเวลาที่คุณทำหัด อยากให้คุณสนใจอะไรที่มันอยู่ในรอบข้างบ้างนะคะทำอะไรเนี่ยลอง sharing ให้คนอื่นได้ทำสิ่งนั้นๆไปพร้อมๆกับคุณด้วยมันจะทำให้คุณดูหวานกว่านี้ดูอ่อนกว่านี้และทำให้คนเนี่ยกล้าเข้าหามากกว่านี้นะคะหรือวิธีพูดอาจจะห้ามแข็งเนาะอาจจะพูดให้อ่อนลงแล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยคุณยังสามารถที่จะคุยได้สามารถที่จะเข้าใกล้ได้อะไรประมาณนี้เช่นเดียวกันเหมือนกันแต่ทีนี้นะคนแบบนี้ค่ะลักษณะดูเป็นแบบไกลๆก็แล้วเนาะแล้วก็เป็นดูเหมือนแฟนคลับด้วยแต่ว่าไอตัวที่เป็นช้างเผือกของเราช้างเผือกเลยนะคะคนที่สนใจจริงๆที่อยากจะเข้ามามีบ้างไหมมีค่ะแต่ว่าเป็นคนที่ อลิคิดว่าคุณกับเขาอาจจะยังไม่ใช่ช่วงนี้ที่จะได้เจอกันแน่นอนแต่เขาสนใจคุณไหมสนใจเหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่สังเกตได้คือเป็นคนที่แอบชอบนะคะแอบชอบคือกลุ่มที่3มีคนแอบชอบและเขาจะไม่เผยตัวเด็ดขาดด้วยอาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวมากๆหรือเปล่าหรือเป็นการที่กลัวในเรื่องของสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนไปนะคะเป็นคนที่คุณคิดว่า คุณให้ได้แค่นี้จริงๆอะคนที่สนใจคุณเป็นคนที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือมันแบบถ้ามันจะเป็นไปมันดูแบบคุณอาจจะต่อต้านก็ได้อะอลิสเลยรู้สึกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่จะไม่เปิดตัวกับความสนใจนี้เลยแต่เขาจะคอยที่แบบว่า support อยู่ด้านหลังคุยอยู่ ช่วยคุณอยู่ข้างหลังหรือเป็นเพื่อนของคุณหรือเป็นเพื่อนสนิทเลยก็ได้เหมือนกันนะคะที่สนใจเราอยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะมันก็ไม่ได้เชิงความรักทั้งหมดนะสำหรับกลุ่มที่3เสน่ห์ของคุณมันดึงดูดก็จริงค่ะแต่มันไม่ได้ดึงดูดในเรื่องของคนรักเข้ามามันดึงดูดในเรื่องของแบบ มันเป็นเชิงแบบความสนใจนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการที่อยากจะ sharing อยากจะแชร์เทคนิคหรือบางครั้งอะคนที่ลิศบอกไปว่ามันใกล้ตัวมากๆเนี่ยคือเขาแค่อยากอยู่ใกล้คุณเฉยๆคือสนใจแต่เราแค่อยากอยู่ใกล้เราอยากมี moment แค่เนี้ยเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณเลยเขาแค่ต้องการแบบอยู่แค่นี้มันเลยทำให้คุณอะอยู่กับเขาได้อยู่เรื่อยๆดังนั้นค่ะในตัวของกลุ่มที่3เนาะเพราะว่าตัวของไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย ต้องบอกว่าช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เป็นช่วงที่คุณจะได้สละโสดหรือได้แบบว่า something อะไรกับใครแต่มันก็จะได้ในเรื่องของการที่คุณได้เป็นตัวเองอย่างสุดๆเหมือนกันคุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบคุณโดดเด่นนะคะทำอาการเขาเรียกว่าทำอะไรตอนนี้ ก็โดดเด่นไปหมดก็เลยอยากให้คุณเนี่ยลอง balance ตัวเองดีๆ balance ความรู้สึกแล้วก็ balance กับสิ่งที่ทำนะคะมีตารางมีในเรื่องของสไตล์ของตัวเองเงี้ย sharing ออกไปให้มันดูแบบว่าหลายๆคนเข้าถึงเพราะไม่ตอนนั้นไม่อย่างนั้นถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นคนหนึ่งที่โด่งดังโดดเด่นแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าหาสุดท้ายแล้วเราอาจจะต้องอยู่คนเดียวกับความโดดเด่นของเราเกินไปเสน่ห์แรงก็ใช่ว่าจะแบบว่ามีคนเข้ามาสนใจเราง่ายนะความสนใจของเขามันก็เลยอยู่แบบว่าห่างจากตัวเราไปหน่อยไม่กล้าที่จะเข้ามาถ้าใครที่คุณสนใจอยู่นะคะแล้วคุณคิดว่าตอนนี้เขาสนใจเราไหมเนี่ยอาจจะต้องเป็นอีกหัวข้อหนึ่งแต่ตรงนี้อลิคิดว่าใครกำลังสนใจคุณอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่คนที่คุณสนใจคำตอบนะไม่ใช่ที่คุณสนใจแต่จะเป็นคนที่ไกลแล้วก็เป็นคนที่คอย support ที่ดูแลอยู่ข้างหลังเป็นคนที่ใกล้ตัวและเป็นคนที่สนิทกับคุณเช่นเดียวกันลองไปนึกดูดีๆนะจ๊ะแต่ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าถ้ามันสนิทจริงแล้วคุณรู้สึกต่อต้านคุณอย่าเพิ่งคิดร้ายหรือเพิ่งระแวงใครนะอลิสแค่มองว่ามองให้มันเป็นเรื่องบวกเรื่องดีดีกว่าว่ามีคนรักก็ดีกว่ามีคนเกลียดแค่นั้นเองนะคะจงยิ้มยอมรับแล้วก็ ยอมรับได้แล้วว่าตอนนี้ตัวเองมีเสน่ห์มากนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้นะคะมีอะไรที่ไม่เข้าใจตรงไหนเนาะก็อลิสกราบขอโทษด้วยเหมือนกันแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอีกหนึ่งช่องทางนะคะใครที่เจอกันครั้งแรกกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าวันนี้ก็บายค่ะ